สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับ2 ทุ่มครับ 15 สิงหาคม 2568 วันนี้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวนาครับในประเด็นช่วยชาวนาไร่ละพัน อันนี้ก็มีการประชุมคณะกรรมการนบข.ชุดใหญ่ไปแล้วเมื่อ 13 สิงหาคม 2568 พี่น้องชาวนาก็ทราบข่าวกันไปแล้วนะครับว่ามตินบข.ชุดใหญ่เห็นชอบช่วยนาปรังไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10 ไร่ สูงสุด 10,000 บาทครับ ในขณะเดียวกันนาปี ก็ช่วยไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10 ไร่สูงสุด 10,000 บาทเช่นเดียวกัน และนาปรังจะช่วยเฉพาะปีนี้ครับปีต่อไปไม่ช่วยเพราะรัฐบาลไม่มีนโยบาย ส่งเสริมให้ปลูกข้าวนาปรังนะอันนี้ก็พูดกันไปแล้วนะ ทีนี้เรามาพูดถึง การจ่ายเงินไร่ละพันให้ชาวนานี่แหละโอนเข้าบัญชีธกส.ให้พี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนะ ต้องลงทะเบียนปลูกข้าวนะใครยังไม่ลงไปลงทะเบียนนะด่วนติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอด่วนนะใครยังไม่ลงไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่านี่ เพราะว่าตอนนี้หน้าเขาทำไปหลายขั้นตอนแล้วนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ต้องลงทะเบียนปลูกข้าวจึงจะได้นะครับนาปีไร่ละพันนี่ครับ ทีนี้กว่าจะจ่ายได้นี่รัฐบาลต้องเคลียร์หลังบ้านให้เสร็จก่อน ประเด็นนี้เราจะมาพูดเรื่องหน้าบ้านกับหลังบ้านเป็นการพูดคุยสู่กันฟังให้กับพี่น้องชาวนาได้รับฟังนะครับ จริงๆแล้วเรารู้ว่าชาวนาไม่สนใจหลังบ้านของรัฐบาลหรอก สนใจแต่หน้าบ้าน ถูกไหมครับอ้าวเดี๋ยวมาทำความเข้าใจก่อนหน้าบ้านกับหลังบ้านมันคืออะไร หน้าบ้านคือตรงนี้ครับหน้าบ้าน หน้าบ้านคือผลลัพธ์ครับผลลัพธ์ ชาวนาต้องการหน้าบ้านเลยโอนเข้าบัญชีธกส.ให้วันไหนวันนั้นล่ะได้เงินนี่หน้าบ้านครับ หน้าบ้านก็คือเราไม่ไปสนใจว่าเขาทำอะไรกันบ้างรัฐบาลเขาทำอะไรทำยังไงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ เป็นหน่วยงานรัฐที่สนองนโยบายรัฐบาลเนี่ยนะที่รัฐบาลมีมาตรการอะไรหน่วยงานรัฐ ทำให้นี่ เขาทำอะไรกันบ้างกว่าจะโอนได้นี่อันนี้เขาเรียกว่าหลังบ้านชาวนาไม่น่าจะสนใจคิดว่านะ แต่สนใจหน้าบ้านก็คือโอนวันไหน โอนเข้าบัญชีแล้วทำนองนี้วันที่เท่าไหร่โอนแล้วทำนองนี้ นี่ชาวนาสนใจตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านก็คือ การโอนเงินเข้าบัญชีธกส.ให้ชาวนา นี่หน้าบ้าน โอนเข้าไปแล้วมันเงินไปอยู่ในบัญชีธกส.ของชาวนาแล้วนี่เขาเรียกว่าหน้าบ้าน ส่วนธุระของชาวนาก็คือเมื่อเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้วก็ไปเบิกจากบัญชีธกส.มาใช้อันนี้เขาเรียกว่าหน้าบ้านกันชาวนาสนใจประเด็นนี้แหละ สนใจด้วยว่าเดี๋ยวนี้นี่ จะโอนวันที่เท่าไหร่นี่นะไร่ละพันนาปังเนี่ยจะโอนวันที่เท่าไหร่สนใจตรงนี้นาปีบอกวันที่มาเลยสนใจอย่างนี้อันนี้ ไอ้ที่พี่น้องชาวนาสนใจนี่อันนี้เขาเรียกว่าหน้าบ้านนะ แต่ไอ้หลังบ้านนี่ชาวนาไม่สนใจ แต่หลังบ้านเนี่ยกว่าเขาจะจ่ายพี่น้องชาวนาได้นี่รัฐบาลเขาต้องเคลียร์หลังบ้านให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องหลังบ้านพอสมควรนะ รัฐบาลเนี่ย หลังบ้านมันมีปัญหามาจากตั้งแต่ตอนนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ได้มีมติครม.เอาไว้ อันหนึ่ง ซึ่งเป็นปัญหาอุปสรรคในการช่วยเกษตรกรเป็นเงิน นะ เพราะเท่าที่ติดตามข่าวขณะที่นายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น รู้สึกนายกเศรษฐาทวีสินจะไม่มีนโยบายช่วยเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนาหรือเกษตรกรอันอื่นไม่มีนโยบายช่วยเป็นเงิน แต่นายกเศรษฐาทวีสินจะมีนโยบายให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง ถ้าจะช่วยเกษตรกรต้องช่วยในลักษณะพัฒนาคุณภาพการผลิต ไม่อยากให้ช่วยเป็นเงินตรงๆโอนเข้าบัญชีให้ชาวนาทำนองนี้นะครับ ทีนี้เขารัฐบาลชุดนั้นก็มีการประชุมคณะรัฐมนตรีและมีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะครั้งนั้นนะ นี่ไปดูมติคณะรัฐมนตรี ตามที่เราหาข่าวได้ย้อนหลังเราไปหาข่าวย้อนหลัง ที่เข้าลงข่าวตาม เพจตามเว็บไซต์ข่าวชื่อดังต่างๆมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 66 ครั้งนั้นนายกเศรษฐาทวีสินเป็นนายกนะ ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติออกมาดังนี้มติครม. 21 พฤศจิกายน 6 กำหนดเป็นหลักการว่า ในการจัดทำมาตรการทับโครงการเพื่อสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือเกษตรกรนี่เกษตรกรทุกแขนงเลยนะไม่ใช่เฉพาะชาวนานะเกษตรกรทุกอย่างเลยที่ปลูกทำนองนี้นะครับ มติครม.บอกว่า มาตรการโครงการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนภาคเกษตรต่อจากนี้ไป ก็คือต่อจากวันที่ 21 พฤศจิกายน 66 ที่มีมติคณะรัฐมนตรีอย่างนี้แหละ ต่อจากนี้ไปเขาบอกว่าให้ทุกหน่วยงานหลีกเลี่ยงการดำเนินการในลักษณะการให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตร และให้พิจารณาดำเนินมาตรการโครงการในลักษณะที่เป็นการสนับสนุนและเพิ่มระดับการผลิต เพิ่มระดับ ผลิตภาพ เพิ่มระดับผลิตภาพ มีภาษาอังกฤษด้วยว่า productivity ของภาคการเกษตรการพัฒนา ภาคเกษตรกรตลอดห่วงโซ่อุปทานหรือเป็นการยกระดับกระบวนการผลิตและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าเกษตรซึ่งจะช่วยให้เกษตรกร สามารถสร้างรายได้ของตนเองได้อย่างเพียงพอในระยะยาวและดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความยั่งยืนต่อไป สรุปแล้วมติครม.ครั้งนั้น คือไม่ให้ช่วยเป็นเงินตรงๆ แต่ถ้าภาครัฐหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนก็แล้วแต่ จะ ช่วยเกษตรกรต้องช่วยในลักษณะยกระดับการพัฒนาคุณภาพการผลิต ให้มีผลผลิตที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ผลผลิตที่ มีคุณภาพผลผลิตที่มากขึ้น ทำนองนี้และ หน่วยงานรัฐต้องไปดำเนินการยกระดับ มูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าอะไรประมาณนี้ ให้เกษตรกรเขามีรายได้อย่างเพียงพอในระยะยาว และดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพและมีความยั่งยืน ก็หมายความว่ารัฐบาลมีความประสงค์จะไม่ช่วยเป็นเงิน แต่จะช่วยทางอ้อม ในลักษณะเพิ่มผลผลิต พัฒนาคุณภาพการผลิต แล้ว ให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป อันนี้เป็นมติครม.ทีนี้พอเป็นมติครม.เนี่ยถ้าจะทำอย่างนี้ให้ได้ บรรลุวัตถุประสงค์นั้น หน่วยงานรัฐจะต้องออกแรงมากนะนี่ รัฐบาลจะต้องมีนโยบายที่ออกแรงค่อนข้างมาก ออกแรงในลักษณะ กระตุ้นและมีนโยบายให้หน่วยงานรัฐนี่ ทำการพัฒนาในทุกรูปแบบให้เกษตรกรเนี่ยมีการพัฒนาตนเอง ในด้านการผลิตการปลูกผลิตให้ได้ผลผลิตสูง ให้มีคุณภาพอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ส่งเสริมให้มันราคามันดีขึ้นอะไรก็แล้วแต่ มันออกแรงเยอะ พอออกแรงเยอะจนถ้าทำได้ดีนี่มันก็ดี คือถ้าทำได้ในระยะยาวนี่ เกษตรกรทุกแขนงจะไม่ขอเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแม้แต่บาทเดียวเลยนะต่อไร่อะไรก็แล้วแต่ไม่ขอ แต่เขาจะได้ผลผลิตที่ดี นะถ้าพัฒนาได้นี่ เกษตรกรได้ผลผลิตสูงต่อไร่ผลผลิตที่ออกมามีคุณภาพดี ขายไปในตลาดก็ได้ราคาสูงเพราะมันมีคุณภาพดีโอ้ดูเหมือนว่า มติครม.ครั้งนั้นนี่ มันเป็นมติครม.ในฝันเลยนะ คือถ้ามีมติครม.อย่างนี้อย่างเดียวนี่ไม่ช่วยเป็นเงินนี่ ไม่ช่วยเป็นเงินนี่ มันยิ่งออกแรงมาก คือจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมากในการไปพัฒนาด้านการเกษตรต่างๆแต่ว่ามันดีนะดีในระยะยาวถ้าทำได้เนี่ยมันดีจริงๆดีในระยะยาวก็คือเกษตรกรจะผลิตสินค้า ได้คุณภาพสูงผลิตสินค้าได้ ผลผลิตสูง นะ สินค้ามีคุณภาพสินค้าเกษตรขายก็ได้ราคาดีต่อไปก็ เกษตรกรก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ต้องรอการช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นไร่ละอะไรประมาณนี้นะครับ คือ ถ้าทำได้มันก็ดีจริง คือแต่มันจะต้องทำเป็นระยะยาวเนาะไม่ใช่ไปทำปีเดียว ปีหน้าผลผลิตดีเลย ผลผลิตคุณภาพสูงคุณภาพดีเลยผลผลิตได้ผลผลิตสูงต่อไร่เลยอะไรประมาณนี้แล้วขายได้ราคาดีเลยอะไรประมาณนี้ทำปีเดียวไม่ได้มันต้องเป็นระยะยาวไปเรื่อยๆถ้าทำได้มันก็ดีครับ แต่มันจะทำไม่ได้นะสิเพราะมันยากนี่มันยาก นี่เพราะมันยากในขณะเดียวกันนี่ อันนี้เป็นมติครม.เมื่อปี66ทีนี้แต่ขณะนี้เป็นปี68ปี68นี่ ปี68นี่ขณะนี้นี่ ภาครัฐเนี่ยยังไม่ได้ทำให้พี่น้องเกษตรกร มีความรู้ความสามารถที่จะผลิต สินค้าเกษตรนี่ได้ผลผลิตสูง และมีคุณภาพดีนะยังทำไม่ได้ภาครัฐยังทำไม่ได้เพราะภาครัฐจะต้องมีหน่วยงานรัฐที่จัดประชุมชี้แจงจัดมีนโยบายมีการกระทำมีกิจกรรมต่างๆออกมามากมายจนชาวบ้านชาวนาเกษตรกรทั่วไปนี่ทำตามพอทำตามแล้วได้ผลผลิตสูง ผลผลิตคุณภาพนะครับในขณะเดียวกันภาครัฐจะต้องมีมาตรการที่จะส่งเสริมให้สินค้าที่มีคุณภาพเนี่ยสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพเนี่ย ขายได้ในราคาที่ดีนี่ พอมันยังไม่เป็นแบบนี้ พอมันยังไม่เป็นแบบนี้ขณะนี้เนี่ยมันยังไม่เป็นแบบนี้นี่ ขณะนั้นปี68นี่ มันไม่เป็นแบบนี้พอมันไม่เป็นแบบนี้แล้วไง เกษตรกรก็ยังได้ผลผลิตต่ำต้นทุนสูงอยู่แล้วต้นทุนในการผลิตเนี่ยโดยเฉพาะข้าวนี่ต้นทุนการผลิตสูงมากแล้วก็ได้ผลผลิตต่ำอยู่ เสร็จแล้วปี68ราคายิ่งย่ำแย่ไปอีกนะ พอราคายิ่งย่ำแย่ไปอีกนี่ เกษตรกรชาวนาอยู่ไม่ได้ พอเกษตรกรชาวนาอยู่ไม่ได้นี่ ถ้าไม่ช่วยเป็นเงิน มันก็ไม่ไหวนะสิครับเพราะว่าขณะนี้เนี่ยมันจะต้องช่วยเฉพาะหน้าช่วยเป็นการระยะสั้นไปก่อนว่าเอาเกษตรกรเขาอยู่ไม่ไหวเขาขาดทุนนี่ มันไม่ไหวแล้วยิ่งทำนายิ่งเป็นหนี้เป็นสินนี่ คือรัฐบาลก็จำเป็นจะต้องช่วยเป็นเงินไปก่อน แล้วถ้าจะคิดช่วยให้เพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณภาพการผลิตอะไรก็แล้วแต่ต้องว่ากันเป็นระยะยาวต่อไปอีก แต่หลังบ้านของรัฐบาลตอนนี้เขามีปัญหาเรื่องนี่แหละมติครม. 21 พฤศจิกายน 66นี่แหละบอกว่าไม่ช่วยเป็นเงิน พอไม่ช่วยเป็นเงินเนี่ยมันเป็นหลังบ้านที่จะต้องเคลียร์ เพราะฉะนั้นกว่าจะจ่ายชาวนาไร่ละพันได้นี่รัฐบาลก็จะต้อง มอบหมายให้หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้อง เสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เนี่ยได้ทบทวนมติครม.เมื่อ 21 พฤศจิกายน 66 ทบทวนก็หมายความว่าครั้งนั้นไม่ให้จ่ายเป็นเงิน ก็ต้องเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ให้ที่ประชุมครม.พิจารณาว่าจ่ายเป็นเงินได้ทำนองนี้หรือไม่ก็ยกเลิกครม.เนี่ยมีมติใหม่ยกเลิกมติครม. 21 พฤศจิกายน 66 ไปเลยทำนองนี้ อันนี้คือรัฐบาลจะต้องเคลียร์จุดนี้ก่อน พอเคลียร์จุดนี้เสร็จปั๊บ เอาเรื่องไร่ละพันครม.ก็จะอนุมัติได้ทีนี้ เพราะว่ามันจะไม่ติดขัดมติครม.ครั้งเดิมเมื่อ 21 พฤศจิกายน 66 ทีนี้พอเคลียร์เรื่องนี้เสร็จเขาเรียกว่าเคลียร์หลังบ้าน จากนั้นก็ต้องเสนอไร่ละพันนาปรังเข้าไปให้ครม.พิจารณานบข.ชุดใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้เสนอ ให้ไร่ละพันนาปรังให้ครม.พิจารณา เสนอไร่ละพันนาปีให้ครม.พิจารณา เมื่อครม.พิจารณาอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการก็จึงจะจ่ายได้การจ่ายก็จะต้องเป็นไปตามกลไกของรัฐต่อไปก็คือเมื่อครม.พิจารณาอนุมัติแล้วอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการแล้วต่อไปบอร์ดธกส.เขาก็จะมีการประชุมกันและ อนุมัติแผนการจ่ายแจ้งวันที่จ่ายให้กับชาวนาทราบต่อไปนี่แหละเขาเรียกว่าหลังบ้านหน้าฝ่ายหลังบ้านนี่ หลังบ้านยังมีปัญหาต้องเคลียร์มติครม. 21 พฤศจิกายน 66 ก็คือยกเลิกมติครม.นั้นไปเลยทำนองนี้ แต่ว่าเวลาเขาเคลียร์หลังบ้านเนี่ยเขาจะทำไปพร้อมกันหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบมันจะผิดขั้นตอนตามกฎหมายหรือเปล่า คือเสนอให้ยกเลิกมติครม. 21 พฤศจิกายน 66 ไปเลยไหมพร้อมกับเสนอไร่ละพันนาปีนาปังเข้าไปให้อนุมัติพร้อมกันอันนี้มันทำได้ไหมก็ต้องไปดูข้อกฎหมาย ถ้าทำเอาเสนอเข้าไปพร้อมกันไม่ได้มันจะต้องเสนอทีละอย่างก่อนเช่นมติครม.เสนอเรื่องนี้ก่อนเรื่องยกเลิกมติครม. 21 พฤศจิกายน 66 ไปก่อน พอ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติยกเลิกเสร็จปั๊บ สัปดาห์ต่อไปค่อยเสนอไร่ละพันนาปีนาปังเข้าที่ประชุมครม.อย่างนี้ไปมันจึงจะเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายเพราะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องหลังบ้านที่รัฐบาลจะต้องเคลียร์ พอเคลียร์เสร็จนะครับ ก็จะต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงจะสามารถจ่ายได้ตามมติคณะรัฐมนตรีต่อไปแต่ ปัญหามันไม่ได้มีแค่นี้หลังบ้านของเขาก็ต้องไปดูว่า พอเสนอเรื่องเข้าไปที่ประชุมเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสนอไปวันนี้นะสมมติว่าเขาเสนอเรื่อง เคลียร์มติครม. 21 พฤศจิกายน 66 ได้แล้ว ต่อไปเสนอเรื่องไร่ละพัน นาปีนาปังเข้าที่ประชุมครม.เนี่ยมันไม่ใช่เสนอวันนี้ อีก 2-3 วันเขาประชุมครม.เนี่ย เรื่องมันเข้าครม.เลยมันไม่ใช่อย่างนั้น พอเสนอไปปุ๊บมติเสนอเข้าครม.เนี่ยสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีเขาจะรับเรื่องไว้ รับเรื่องว่ามีเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.แล้วสำนักเลขานุการเนี่ยเขาก็จะดูว่าเรื่องไหนมาก่อนมาหลังเรื่องไหนมาก่อนมาหลังก็เอาเข้าที่ประชุมครม.ไปก่อน เรื่องไหนมาช้ากว่าก็เอาเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์ถัดไปเห็นไหมครับมันจะมีขั้นมีตอนหลังบ้านเขาเป็นแบบนี้ทีนี้ถ้าโดยเฉพาะมติครม.ใดที่จะใช้งบประมาณมันไม่ใช่ว่าสำนักเลขานุการ คณะรัฐมนตรีนี่รับเรื่องไว้ แล้ว ส่งเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาเลยไม่ใช่ถ้าเรื่องใดใช้งบประมาณเขาจะต้องตีเรื่องกลับไปกระทรวงการคลังตีเรื่องกลับไปสำนักงบประมาณตีเรื่องกลับไป สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติให้ดูความเหมาะสมอีก ดูโดยเฉพาะสำนักงบประมาณต้องดูว่า ผิดวินัยการเงินการคลังไหม สมมติว่าจะอนุมัติงบสัก 40,000 ล้านเนี่ยทำนองนี้เขาต้องไปดูว่าเงินคงคลังมีเท่าไหร่ขณะนี้แล้วก็พออนุมัติงบนี้มันเกิน หนี้เพดานสาธารณะไหมมันต้องว่ากันไปก็ต้อง ไปอยู่ที่จุดนี้อีกนานนะสมมติว่าเสนอเรื่องเข้าครม.ไปแล้วสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรีรับเรื่องก็ต้องเอาไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณพิจารณา ถ้ามันไม่ติดขัดมันไม่ติดพรบวินัยการเงินการคลังอะไรก็แล้วแต่อ้าวมันผ่าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงบประมาณให้ความเห็นประกอบมาเสร็จสรรพตีเรื่องกลับมาสำนักเลขานุการคณะรัฐมนตรี พอตีเรื่องกลับมา รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่จะต้องเสนอเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.ต้องไปลงนามอีกลงนามในเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ที่ ที่ได้รับความเห็นจากหน่วยงานด้านงบประมาณให้ความเห็นประกอบมาเสร็จสรรพสำนักเลขานุการเขาจึงจะเอาเข้าที่ประชุมครม.ซึ่งจะเข้าครม.สัปดาห์ไหนก็ยังไม่ทราบมันก็เป็นไปตามขั้นตอนอย่างนี้นี่แหละเขาเรียกว่าขั้นตอนหลังบ้าน พอครม.อนุมัติ งบประมาณอนุมัติโครงการก็จึงจะจ่ายได้ แต่ก่อนจะจ่ายได้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ทำหน้าที่จ่ายที่ทำหน้าที่เป็นนกลไกของรัฐตามมติครม.นั้น ก็จะต้องไปดำเนินการตามระเบียบตามขั้นตอนของเขาโดยเฉพาะธกส.เขาก็ต้องมีการ จัดทำแผนการจ่ายเงิน จังหวัดไหนจ่ายก่อนจ่ายหลังอะไรประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็เสนอบอร์ดธกส.บอร์ดธกส.เขาก็จะประชุมกันบอร์ดธกส.เขาก็จะมีมติรับทราบมติคณะรัฐมนตรีแล้วก็มีมติอนุมัติจ่ายตามที่ฝ่ายที่จะโอนเนี่ยเขาทำแผนการจ่ายทำนองนี้ก็จึงจะจ่ายชาวนาได้ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็คือหลังบ้านนะครับ ซึ่งชาวนาไม่สนใจ เราคิดว่านะไม่สนใจหลังบ้าน แต่สนใจหน้าบ้านว่า โอนวันไหนนะครับ เอาละครับหน้าบ้านตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องรอฟังข่าวกันไปเรื่อยๆว่าหลังบ้านเขาจะทำเสร็จเมื่อไหร่นะครับจึงจะได้ แต่นายพิชัยชุนหวชิระก็ได้พูดกับผู้สื่อข่าวคือให้เป็นลักษณะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวหลังประชุมนบข.เมื่อวันที่13 สิงหาคม 2568เขาบอกว่านายพิชัยชุนหวชิระเนี่ยเป็นประธานนบข.นะเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยในฐานะประธานนบข.ชุดใหญ่หลังการประชุมวันนั้นก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่านาปรังไร่ละพันนี่ช้าสุดไม่เกินกันยายนนะ อันนี้เป็นการพูดล่วงหน้าว่าช้าสุดไม่เกินเดือนกันยายนแต่เคลียร์หลังบ้านจะเคลียร์เสร็จทันกันยายนหรือเปล่าก็ต้องตามดูข่าวกันต่อไปนะครับพี่น้องชาวนาครับส่วนนาปีพี่น้องถามหาเหมือนกันว่าจ่ายวันไหนแน่นอนครับ อีหลอบเดิมประมาณถ้าช้าหน่อยก็ ปลายเดือนธันวานะมันคือขั้นตอนการทำงานของรัฐบาลหลังบ้านเนี่ย มันจะทำให้เร็วไม่ได้หรอกมันเป็นไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว นาปีนี่ก็น่าจะไปได้ในช่วง เดียวกันกับเมื่อปีที่แล้ว นะถ้าช้านะแต่ถ้าเกิดทำได้เร็ว speed กว่าปีที่แล้วนะ ถ้าทำได้เร็ว speed กว่าปีที่แล้วนะนาปีนะ ถ้าเขาสามารถทำเรื่องเข้าครม.ได้ภายในเดือนตุลา นะเดือนตุลา68นะ ถ้าเข้าครม.ได้ภายในเดือนตุลานะมันก็มีโอกาสที่จะจ่ายในเดือนพฤศจิกาได้ก็จะจ่ายเร็วกว่าปีที่แล้วแต่โอกาสที่จะจ่ายเร็วกว่าปีที่แล้ว มันยากครับเพราะว่าเขารอข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวซึ่งการลงทะเบียนปลูกข้าวของพี่น้องชาวนาเนี่ยมันมีขั้นตอนเยอะแยะมากพอสมควรขั้นตอนการลงข้อมูลว่ากี่ไร่กี่ คนหนึ่งปลูกกี่ไร่พิกัด x y อะไรเป็นยังไงในไอ้ที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยแปลงถูกแปลงไหม อ้างดินตรงนี้มาถ่ายรูปดินตรงนี้มามันถูกพิกัด x y อะไรไหมมีการติดประกาศในหมู่บ้านมีการประชุมประชาคมกันว่าไอ้คนนี้ขอลงทะเบียนปลูกข้าว8ไร่10ไร่นี่จริงหรือเปล่าเขาก็ประชุมประชาคมกันเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างนี้นะครับพอมีขั้นตอนอย่างนี้แล้วนี่ ถ้าเสร็จสับขั้นตอนการประชุมประชาคมในระดับหมู่บ้าน รับรองว่าใครลงทะเบียนปลูกกี่ไร่รับรองกันเสร็จ สำนักงานเกษตรอำเภอจะต้องเอาข้อมูลนี้ไปบันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์ พอบันทึกข้อมูลเสร็จสรรพก็ส่งไปกรมส่งเสริมการเกษตร กว่ากรมส่งเสริมการเกษตรจะมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวครบทุกหมู่บ้าน ในประเทศไทยนะครับ นี่เขารอตรงนี้ พอรอตรงนี้นี่ มันจะจ่ายได้ หรือไม่นี่มันจะเข้าครม.ได้หรือไม่นี่ มันก็ต้องมีข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนก่อน นะ ซึ่งจะขอปฏิครม.เนี่ยจะขอใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรกันแน่เนี่ยมันจะต้องดูข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวที่ไปอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรแล้ว กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขารอรับการลงทะเบียนปลูกข้าวจากทุกจังหวัด ถ้ามีข้อมูลไปครบถ้วน มันก็มีตัวเลขเป๊ะๆออกมาเลยว่าเกษตรกรลงทะเบียนปลูกข้าวกี่ราย จะช่วยไร่ละพันในกี่ไร่ เป็นงบประมาณเท่าไหร่มันจะมีตัวเลขที่เป๊ะๆออกมาอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเขาก็เสนอครม.ไปอันนี้หลังบ้านของรัฐบาลเขาทำกันนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะไว อยากจะให้มันไวมันก็คงไม่ไวเพราะอะไรครับเพราะมันมีขั้นตอนเยอะแยะในระบบราชการอันที่หนึ่งแหละก็รอการลงทะเบียนปลูกข้าว เท่าที่เราทราบนี่มีเกษตรกรบางท่านนี่ชาวนาเนี่ยยังไม่ลงทะเบียนปลูกข้าวนะเพราะไม่มั่นใจว่าลงไปแล้วจะได้เงินไร่ละพันหรือเปล่าตอนนี้ พอแน่ใจแล้วว่าจะได้เงินไร่ละพันเพราะมันผ่านนบข.แล้วก็บางคนเพิ่งจะงงๆอยู่จะไปติดต่อลงทะเบียนปลูกข้าวนะเอาใครยังไม่ลงทะเบียนก็ไปติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอนะก็ไม่ทราบว่าเขาจะลงได้หรือเปล่าเพราะว่าเขาเปิดให้ลงนานแล้วนะตอนนี้มันไปถึงขั้นตอนไหนประชาคมเกษตรแล้วหรือยังยังไม่ทราบในระดับหมู่บ้านนะครับเอาละครับ นี่ก็คือเรื่องราวของหลังบ้านนะนำมาพูดมาคุยกับเกษตรกรชาวนาให้รับรู้รับทราบกันนะครับ เอาละครับ ถ้ารู้ ว่ามันยากมากมายขนาดไหนก็จะทำให้เข้าใจรัฐบาลเขาว่ากว่าเขาจะจ่ายได้มันมีขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ ส่วนชาวนาเราก็ให้กำลังใจกันนะครับว่าหน้าบ้าน ก็หวังว่าคงจะเป็นตามที่รองนายกพิชัยชุณหวชิระพูดหน้าบ้านนาปรังนะกันยานะ ถ้ารัฐบาลเคลียร์หลังบ้านเสร็จหน้าบ้านคงจะจ่ายได้ในเดือนกันยา นะถ้าทำไม่ได้ก็ช้ากว่านั้นแหละมันก็พูดกับทำมันคนละอย่างครับ คือเวลาพูดพูดได้ว่าประมาณกันยาแต่พอเวลาไปทำจริงๆแล้วมันเกิดเคลียร์หลังบ้านไม่ทันไม่เสร็จมันก็อาจจะช้ากว่านั้นก็ได้ หรืออาจจะเป็นไปตามนั้นกันยาก็ได้ก็ต้องติดตามผลงานของรัฐบาลเขานะครับ ส่วนนาปีแน่นอนครับ ถ้าสามารถทำได้เร็วมันก็พฤศจิกาปลายพฤศจิกา แต่มันโอกาสที่จะได้เร็วขนาดนั้นมันยากอยู่ มันมีแนวโน้มที่นาปีจะได้ในเดือนธันวา เหมือนกับปีที่แล้วนี่แหละนะครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือการนำมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับประเด็นหน้าบ้านช่วยชาวนาไร่ละพันกับหลังบ้าน ช่วยชาวนาไร่ละพันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวนานะครับมัน มีเรื่องมาพูดมาคุยกันประมาณนี้ให้รับทราบข้อมูลนะครับใครไม่อยากทราบก็ฟังเล็กน้อยก็ปิดคลิปไปก็ไม่ว่ากันนะครับใครอยากฟังท่านจนจบก็หวังว่าท่านจะได้ มีสิ่งที่เข้าใจมากขึ้นว่ามันคืออะไรยังไงสิ่งที่อยากจะนำมาพูดมาคุยก็อยากจะให้เข้าใจมันคืออะไรยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเราก็ไม่พอใจอยู่นะ ไม่พอใจยังไงครับไม่พอใจตรงที่เราเคยได้ถึง20ไร่ 20,000 บาทนะแต่พอมารัฐบาล นี่แหละ รัฐบาลมาตั้งแต่นายกเศรษฐาทวีสินมานี่แหละก็เหลือ10ไร่นะ พอนายกแพทองธารนี่ก็ เหลือ10ไร่อีกนะครับ มันก็ได้น้อยกว่าเดิมนะครับ มันทำให้คนคิดถึงลุงตู่กันเห็นไหมครับ สมัยลุงตู่เป็นนายกเนี่ยเขา20ไร่นะ 1,000 20 ไร่ก็ 20,000 บาทเห็นไหมครับ พวกเรานี่มันมีการเมืองมาเกี่ยวข้อง นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐบาลใจถึงคือแค่ไหน คือรัฐบาลกล้าจ่ายแค่10ไร่ไม่เกิน 10,000 บาทนี่ก็รัฐบาลก็ใจถึงแค่นี้ ถ้าพูดถึงลุงตู่นะ เขาใจถึงกว่านี้เขาจ่าย20ไร่ 20,000 เลยก็อันนี้ก็พูดให้กันฟังนะครับ
เกิดมาต้อยต่ำ เป็นคน ไร้ศักดินา
เอาละครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับ
โชควาสนา
ลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับโชคดีทุกคนทุกท่าน
ที่ได้มาแค
นอนห่ลับฝันดีครับ
กรรมกร
สวัสดีครับ
วอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล